รหัสที่รวยที่สุดใน MG โหดูดิ ดูจากอะ เรารู้จากตรงนี้ก็รู้เลยว่าเติมเยอะไม่เยอะนะ สกามังกือ เวล7สกา เอ้ย ไม่ใช่สกาดิ AK มังกือ สกาเมกาโลดอน ก็เวล7เหมือนกัน <coughs> เฮ้บอ้อเฮ้ยมันแอคจริงๆเลยมา มันเท่จริงๆเลยมาท่าเนี่ย
ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับ ตอนเนี้ยผมมีเพชรแค่ 30 เพชรเองนะครับ
ก็วันนี้นะครับผมจะมาสุ่มเพชร Free Fire ให้ทุกคนดูนะครับผมกับเว็บ 24 Store นะครับ อันดับแรกเลยนะครับผม เราไปสมัคร username นะครับ ถ้าใครขี้เกียจสมัครก็มีล็อกอินผ่าน Facebook นะครับ ง่ายๆเลยครับผม พอสมัครเสร็จแล้วนะครับ ไปที่เติมเงินนะครับผม แล้วก็แจ้งโอน to wallet นะครับ นี่ครับ การโอน to wallet นะครับ เราแค่เอาเบอร์สีเขียวนี้นะครับ ไปโอนในแอป True Money Wallet นะครับ แล้วก็เอาเลขอ้างอิงมาใส่ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เติมเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาสุ่มเพชร Free Fire นะครับ ไปแล้วครับผม ก็สุ่มเพชร Free Fire ครั้งละ10เครดิตนะครับ ไม่ต้องรอช้าครับ ไปแล้วครับ ครั้งแรกครับ เฮ้บ ดูครับว่าจะได้อะไรครับ เฮ้บเฮ้บเฮ้บ เฮ้บ เฮ้ย เย็ดเค ครั้งเดียวออก1,000เพชร เกิน เว็บนี้เกิน เกิน เกินไปเปล่าวะ ผมว่าบั๊ก ผมว่าน่าจะบั๊ก ต่อเลยครับ ต่อเลยครับ ครั้งที่2ครับผม ครั้งที่2ครับ ครั้งที่2ครับ เฮ้บ เฮ้บ เฮ้ย ดูดิ เฮ้ย ครั้งที่2ก็ออกอีกแล้วอ่ะ ผมว่าไม่ใช่ละ ผมว่าเว็บนี้ได้บั๊ก ต่อครับ ต่อเลยครับผม ต่อเลยครับ ยาวปืดเลยครับ ยาวปืดปืดเลยครับ ยาวปืดปืดเลยครับ เฮ้บ เฮ้บ เนี่ย สุ่ม3ครั้งออก3รอบติด เย็ดเค เกินไปเปล่าวะ ตอนนี้ผมก็คุ้มแล้ว แต่ผมโลภไง ผมเอาอีกครับ ผมเอาอีก ไปครับ เฮ้บ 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 เนี่ยครับ เหมือนหลอกให้เราดีใจ3ที แต่ไม่เป็นไรครับ ผมดีใจแบบก็ชิลครับ ผมก็ได้มา3รอบแล้วครับ เกินไปเปล่าวะ ต่อแล้วครับ ต่อแล้วครับ เฮ้บ เนี่ย ดูดิ เฮ้ย เกินไปหรือเปล่าวะ ออกอีกแล้ว เออ ก็ถ้าเราสุ่มได้แล้วเราก็ไปดูที่ของรางวัลนะครับผม นี่ครับ เนี่ยผมเพิ่งมาสุ่มเลยนะ แต่ผมได้โอ้โหโคตรเอา เนี่ย UID ผมนะ ก็ถ้าสุ่มได้เพชรนะครับ ก็รอประมาณ สักพักหนึ่งครับผม แล้วก็เดี๋ยวเพชรก็จะเข้าเองอัตโนมัติเลยนะครับผม
นี่นะครับ หลังจากที่เรารอมาแป๊บหนึ่งนะครับ เพชรของผมก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 3,594 เพชรนะครับ ก็ผมฝากเว็บ 24 Store ไว้ด้วยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เว็บไว้ใต้คลิปนี้นะ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับ No One No ตึงอีกเช่นเคยนะครับ <sighs> วันนี้ก็จะมาโชว์รหัสเทพ รหัสตึง รวยจัดเลยรหัสนี้ผมบอกเลย มีทุกท่า มีทุกชุด ชุดไหนที่มานี่ต้องมีหมดทุกชุด แค่นั้นแหละ รหัสที่รวยที่สุดใน MG ในแคน MG หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ อ่ะ รวยตรงไหน รวยตรงไหนใช่ไหมก็ดู
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
เฮ้บ เป็นไง แอคสาวจัดอะแบบเท่จัดอะแบบเดี๋ยวเราไปดูนี่ดีกว่า ดูชุดกันดีกว่าว่าที่ผมพูดอะจริงไหมว่ารวยจริงไหมแต่เขาเพิ่งมาเล่นนะ แต่พี่เขาเพิ่งมาเล่นแค่4 เดือนนะไอ้พวกของแรพวกหมวก F หมวกอะไรนี่ไม่น่าจะมีนะ ตั้งแต่ซีซั่นแบบซีซั่นแรกๆอะไม่น่าจะมีนะ จริง ดูเลย นี่หมวก ดูชุดเลย โอ้ชุดเยอะกว่ารหัสผมอีกอะขนาดมาเล่นแค่4 เดือนอะดูคิดเอา เติมหนักขนาดไหนอะ นี่ โห ดูดิ ชุดนี้แบบบอกเลยว่าเยอะเยอะของผมแน่นอน เพราะว่า ดูจากชุดก็รู้ว่าเยอะแน่นอน โอ้โห นี่หมวก F หมวก F ก็มีนี่หว่า ก็นึกว่าจะไม่มี แต่ก็มีนี่หว่าหมวก F เนี่ย หมวก F เวอร์ชัน2แค่นั้นเนี่ย หน้ากาก <laughs> คาบุกิ เอ้ย อันนี้เข้ามาจากไหนวะ เอามีได้ไงอ่ะ ไม่มี โอ้โห ลองเด็กบ้านนอก โทษทีพอดีเข้ากรุงอะไรเงี้ยบ้านนอกคอกนาเข้ากรุง แว่นตาก็มีประมาณนี้เลยนะครับ แต่ไม่น่าเท่าไอดีคนอื่น แต่ว่าน่าจะเยอะกว่าไอดีผมอะ แต่เยอะอยู่ เยอะอยู่ ไม่ใช่ไม่เยอะ ดูเอา ไม่ใช่ไม่เยอะนะ เยอะอยู่นะ ดูชุดใหม่ก็มี ชุดใหม่ EVO ที่เข้ามามีหมดแล้ว มีหมดเลยโหดูดิ เกินไปอะเราเกินไปอะเราอะ อันนี้ก็โห ช้ำอยู่นะเนี่ยหน้ากากดูชุด <laughs> ตึง ชุดตึง เฮิบ คาบุกิมีนี่มาเอ้ยแต่ไม่มีแลกนาล็อกว่ะเอ้ยกล้ามทองแต่มีกล้ามทองแต่ได้อยู่ แต่แลกนาล็อกไม่มีนะ โอ้ ชุด TJ ชุดฮิปฮอปมีหมดเลยอะ เกินไปว่ะ เป็นไง เป็นไงคะดู ตึงไหมไอดีเนี่ยผมบอกเลย โอ้ โหดูดิ เกินไปอ่ะ โหเกินไปอ่ะ โห แต่ Ragnarok ไม่มีอ่ะ สงสัยโอ้พี่เขามาเล่นไม่ทัน Ragnarok อ่ะ น่าจะมาเล่นไม่ทันนะ เฮ้บเฮ้บ แค่นี้ แต่เยอะอยู่ไม่ใช่แค่นี้แต่เยอะอยู่อะเยอะอยู่อะเยอะเยอะเลยอะเยอะเลยอะ ฮะ โอ้ เยอะกว่าไอดีผมแล้วกันแค่นั้นแหละ มีหมดนะมีหมดนะมีหมดนะมีหมดทุกอย่างเลยนะ เสียดายที่พี่เขาไม่มี Ragnarok ไม่งั้นนี่ช่ำเลย ช่ำเลยไอดีนี่ช่ำเลย โอ้ โห เฮ้ยอันนี้มันกางเกงของอะไรวะ แต่เท่อะผมชอบกางเกงนี้จัดอะ เท่จัดอะ เท่จัดจัด เป็นไง เยอะจัดอะชุดอะ เฮ้ยอ๋อมี นี่ ชุดเทพ รองเท้า ก็ ไม่มีอะไรเยอะ ไม่มีอะไรมากหรือเปล่าก็ไม่รู้ เยอะอะ เยอะจัดอะ ดูของดิ พี่เขาไม่น่าชอบเล่นตัวผู้หญิงเอ้ยตัวไม่ใช่ไม่น่าแล้วชอบเล่นตัวผู้ชายนะน่าเล่นตัวผู้หญิง ผมดูจากการแต่งตัวแล้ว ดูของโอ้โห มีหมดอะ ของหมกของหมก โหดูดิ ดูจากอะ เรารู้จากตรงนี้ก็รู้เลยว่าเติมเยอะไม่เยอะนะดูดิการ์ดเต็มเลยอะพิมพ์เขียวเต็มเลยอะ ดูดิหูดูดิอะ Diamond Royale แบบโคตรเยอะอะ400กว่าใบอะโอ้โห อันนี้อีก 3,000 โทเค็น คูปองปืนก็เยอะจัดอะ500บัตรเป็นชื่ออีก37ใบแล้วมาดูกันตัวผู้หญิงกันต่อไปแล้วครับ ตัวผู้หญิงน่าจะมีเยอะนะเพราะว่าพี่เขาชอบเล่นตัวผู้หญิง ที่ผมเล่นกับเขาบ่อยๆนะ ผมเห็นแต่พี่เขาเล่นตัวผู้หญิงนะ นี่เป็นไง โอ้ เฮ้ยผู้หญิง Ragnarok มีนี่ว่ะน่าจะเหมือนรหัสผมอะของผม Ragnarok ของผู้ชายไม่มีมีแต่ผู้หญิง แต่ เหมือนกันอะ เพราะว่าผมสุ่มของผู้ชายไม่ได้สุ่มได้แต่ของผู้หญิงดูทรงละ เนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วว่าของผู้หญิงนี่เยอะจัดอะของพี่โกอะ เขาเล่นตัวผู้หญิงไง ดูดิ โหโคตรเยอะ โห แว่นตาแว่นตาแว่นตา นี่ก็มี เออว่ะนี่ไง Ragnarok เฮ้ย เฮ้ย แร็กนาร็อกมีนะของผู้หญิงแต่ของผู้ชายไม่มีนะ ถือว่าช่ำ ช่ำจริงช่ำจริง โห ดูชุดดิ ดูเหมือนว่าชุดผู้หญิงจะเยอะกว่าจริงๆ โห ตึงด้วยตอนเนี้ย เฮ้ย ไอ้นี่มันชุดของอะไรวะ อ๋อ อีโวนี่ว่ะ ใช่ป่าวะ เออ ใช่ อีโว Evolution Evolution เฮ้บ เฮ้บ ปลาไหลไฟฟ้า เฮ้บ มีหมดอะ คือ เลือกใส่ไม่ถูกอะถ้าเล่นรหัสนี้เลือกใส่ไม่ถูกอะ จริงๆ มีหมดอะนอกนั้นก็ข้างล่างก็ไม่มีอะไรแล้ว มีนี่ กางเกง เฮ้บ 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 มีหมดนะครับ มีทุกชุด มีครบหมดอะ ขาดชุดไหนมั่งก็ไม่รู้นะ ผมไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่ค่อย พวกไอเนี้ยไม่รู้เรื่องชุดอย่างเท่าไหร่ เรื่องชุดนี่ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ แน่แน่กางเกง RU อ่ะ กางเกง RU อ่ะ มีหมดครับ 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 ครับ ข้างล่างก็ไม่ค่อยมีอะไร เปลี่ยนชุดให้เขาก่อน เปลี่ยนชุดให้เขาก่อน ต้องเป็นแบบ RU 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 Obo ค่ะ อย่างงี้ก็ช่ำ เขาแค่นั้นเนี่ย สกินปืนนี่น่าจะครบนะ ผมดูทรงแล้ว อ๋อ ไม่ครบ ไม่ครบ แต่ถือว่าสกินปืนหลักน่าจะครบแหละผมว่า M14 M4A1 ก็ G Not J Not G Not J Not เออ นั่นแหละ เขาเล่นเป็น J Not นะ สกา มังกือ เวล7 สกา เอ้ย ไม่ใช่สกาดิ AK มังกือ AK มังกือ เวล7 AK ขาว ปืนหลักครบเลย อันนี้ก็ถาวร ปืนหลักอะ M14 สกาเมกาโลดอน ก็เวล7เหมือนกัน ชมพู ถาวร อันนี้ก็มี อาร์กติกไททัน กอซ่า <laughs> กอซ่า กอซ่า skin อะไรหรอ skin อะไรเหรอเนี่ย <laughs> อ๋อ คือพี่เขาน่าจะไม่เล่นกอซ่านะ ดูทรงแล้วน่าจะไม่เล่น น่าจะไม่จับ SKS ก็ครบทุกลาย ครบทุกสี M249 อันนี้ก็ถาวรก็ดี สกา เอ้ย ไม่ใช่ ฟาร์มาส ฟาร์มาส โอ้โห ฟาร์มาส อันนี้ครบหมดเลยเหรอวะ โอ้ AVD ถาวร3กระบอก ยังขาดอีกกระบอกหนึ่งที่ไม่ถาวร XM8 โอ้โห XM8 แดง XM8 Evo ครบหมดเลยหรือเปล่า M60 M60 มีอยู่7กระบอก มีหมดเลยถาวรหมดเลย AN ก็ถาวรหมดเลย โอ้เกินไปว่ะ พลาสมา อาร์คมีครบหมดทุก skin เลยนะอาร์คอะ พาราฟิลไม่มี อันนี้ก็ มีแต่ไม่ถาวร SMG SMG ไม่ถาวรเหรออันเนี้ย โอ้โห อะไรอ่ะ ไม่ถาวรได้ไงอ่ะ แต่อันนี้เวล4ว่ะ แต่อันนี้ไม่ถาวร โอ้โห skin MP5 อันนี้มันไม่ดี อันนี้ไม่ดีนี่ ตรงนี้มันดี ตัวนี้ดีกว่า ต้องเล่นอัตราการยิงถึงจะช่ำ <laughs> หรือว่าชอบแบบ ยิงแบบชื่อขึ้นหรือยังไง ก็เลยเล่นตัวนี้ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน VSS ตัวนี้ดีกว่า ถาวร เชื่อผม เปลี่ยนให้เลย MP40 โอ้โห ของ EVO นี่มีหมดเลย skin เหลืองน่าจะดีสุดแล้ว ครับ โอ้โห ถาวร MP ม่วง มีหมด มีหมด P90 เฮ้ย อ๋อ P90 สองอันนี้ก็ อันนี้น่า เอ้ย อันนี้ดีกว่านะผมว่า อันนี้น่าจะดีกว่าหรือเปล่า แต่ของ EVO นี่น่าจะมีหมด ครับ อันนี้ไม่สำคัญ อันนี้มี2กระบอกถาวร คิดคู่ 70 วัน คิดคู่ 70 วัน โอ้โห ลูกซอง EVO มีหมดเลยนะครับ ซองม่วงก็มี ซองไฟก็มี EVO น่าจะครบหมด สเปซ โอ้โห สเปซ skin บ้านนอกจัดๆอะของมิโกะอะ โอ้ย เติมตั้งเยอะแต่ไม่สุ่มเอา skin สเปซมาเล่น ลูกซองก็ เอ้ย ลูกซองขาดซองม่วงว่ะ มีแค่3กระบอกเอง ซองของซวงอะ ของซวงมีไซตามะ ซองฟ้า แล้วก็ซองอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็ซอง น้ำเงินซองฟ้า แต่ไม่มีซองม่วง ถือว่าช่ำ สไน ครับ มีแค่นี้ เอ้ย อันนี้ถาวรแล้วว่ะ เกินไป คามีอยู่2 บาเลตก็ถาวร ปืนพกนี่ไม่สำคัญเท่าไหร่ กระทะมีอยู่13อันเลยเลย โอ้โห กระทะ มีอันไหนแร่ๆบ้างวะ กระทะมันไม่ กระทะไม่น่ามีแร่หรอก กระทะไม่น่ามีแร่หรอก มีดปังตอ มีดปังตอ อันนี้มีดหมอ แค่นี้ไม่มีอะไร กระบองเฮ้ยอย่าเพิ่งชวน กระบองกระบองกระบอง คาตานะ คาตานะก็มีโอ้ยอันใหม่เข้าก็จัดเลยเหรอเกินไปหรือเปล่า แต่อันนี้มันสวยนะผมว่าอันใหม่เนี่ยแต่ว่ามันไม่มีเอฟเฟกต์แค่นั้นเองแต่ผมว่าเท่แต่ไม่มีเอฟเฟกต์ หมัดมี2แบบเลยนะ มีหมัดไซตามะกับหมัดไฟ ระเบิด ไม่สำคัญเท่าไหร่ระเบิด Ice Wall ไอวอลน่าจะครบนะผมว่าไอดีนี้ เออครบจริงด้วยเอ้ยไม่ครบดิ ขาดไป ไอวอลอะไรมันก็ไม่รู้ไอวอลชิบะไม่มีเอ้ยมีไอวอลชิบะมี ขาดไปเยอะอยู่นะไอวอลขาดไปเยอะอยู่ M79 อันนี้ไม่ค่อยสำคัญ M79 อันนี้ดีสุด สัตว์เลี้ยงขาดไปกี่ตัว ขาดไปตัวเดียวนอกนั้นมีครบหมดเลยสัตว์เลี้ยง มาถึงที่คอลเลกชัน <coughs> เฮ้บอ้อเฮ้ยมันแอคจริงๆเลยมา มันเท่จริงๆเลยมาท่าเนี่ย เท่จัดๆท่าก็นี่แหละครับท่านี้น่าจะแพงสุดแล้ว ท่าปักธง ก็ท่า AK ท่าบูย่า ท่าสกา หัวใจ หัวเราะไซตามะ ท่านี่ผมว่าเดี๋ยวดูก่อนเลื่อนลงไปข้างล่างก่อนว่าขาดไปกี่ท่า โอ้ขาดไปเยอะอยู่นะเนี่ย ท่าเต้นขาดไปเยอะอยู่นะ อ๋อท่าเต้นพวกนี้มันน่าจะเป็นท่าแบบของซีซั่นสูงนะครับซีซั่นก่อนๆนะครับที่พี่เขายังไม่เล่นนะผมดูตรงเนี้ยท่าไก่ก็อยู่ในซีซั่นสูงนะเมื่อก่อน <sighs> ไม่มีท่าไหนก็ช่างครับแต่มีท่านี้ <coughs> ไม่ค่อยอยากจะแอคเท่าไหร่อะเนาะ <laughs> ไม่ใช่รหัสตัวเองไม่ใช่อะไรหรอก <coughs> กระเป๋าเว้ยมีกระเป๋ากระต่ายด้วยว่ะ กระเป๋ากระต่ายอันนี้ซีซั่นไหนก็ไม่รู้ซีซั่น1มั้ง กระต่ายกระเป๋าก็ ไม่มีอะไรเยอะ ครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะ กล่องดวงใจ กล่องศพอ๋อกล่องศพไม่ค่อยเยอะนะกล่องศพไม่ค่อยเยอะ รถ โอ้โห skin รถมอเตอร์ไซค์เยอะจังวะน่ะ skin sport ก็น่าจะครบเลยอะไม่ครบดิขาดไปอันนึง แอร์บอทก็นี่ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับแอร์บอท ลมก็ใช่พื้นหลังเดี๋ยวดูก่อนพี่เขาเล่นตั้งแต่ซีซั่นไหน ซีซั่น1น่าจะไม่ได้เล่นนะ ซีซั่น2ไม่ขึ้นแดง 3ก็ไม่ขึ้นแดง 4ก็เอ้ย4ไม่มีเอา4หาย ซีซั่น4น่าจะเลิกเล่น อ๋อขั้น เนี่ยดูจากขั้นดิขั้นเขาเติมไปตั้งเยอะ800 700โหโคตรเยอะ ก็โอเคครับ ผมก็รีวิวเสร็จเรียบร้อยแล้ว รหัสพี่เขาก็ถือว่ารวยอยู่นะครับเพราะว่า พี่เขามาเล่นแค่4เดือนเองนะ <coughs> มาเล่นแค่4เดือนก็เติมเยอะขนาดนี้ผมก็ถือว่ารวยสุดแล้วในแคนนะในแคน MG นะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวผมจะเอารหัสพี่เขาไปแอคในฟรีสไตล์ให้ดูนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ผมขอตัวก่อนละกันบ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย